ท่านกำลังอยากเปิดเซิร์ฟกันอยู่ใช่ไหมล่ะ โห แย่จังทำระบบอะไรไม่เป็นเลยอะเราจะทำไงดีนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ นึกออกแล้ว วันนี้มีเพจดีๆมาแนะนำด้วยแหละ ชื่อว่า Hello World เพจนี้จะเป็นการทำระบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ รวมถึงทำ particle และเอฟเฟกต์ต่างๆอีกมากมายตามที่เห็นในคลิปเลย บอกเลยว่าโคตรเท่น้องๆ ไม่ใช้บริการไม่ได้หรือเปล่าใช้ขนาดเนี้ย ผมใช้บริการเลยนะคะ ดีมากไอ้น้อง ใครที่สนใจแล้วก็รายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เฟนคราฟ Official
เฮ้ยโอ้โหบอสอุ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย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 
โอ้ my god โอ้ my god วันเนี้ยมันเป็นวันฮาโลวีนด้วยนะแล้ว Minecraft มันสามารถแบบว่าบาปาดีดีดาปาปาดีดาปาดีดา
อะไรอะไร
ปา
what what what
ใส่ว่าสีบอทิม
what
ใส่ว่าสีกันและกัน วันนี้เว้ยมันเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ไปฮาโลวีน
เอ้ยมันเป็นช่วงฮาโลวีนเว้ยเป็นช่วงฮาโลวีนแล้วทีเนี้ย
อ่า
Minecraft มันปล่อยซอมบี้ดุร้ายมาเว้ยแล้วบ้ามันจะไม่แบบว่าแมลงวันตอมกลิ่นแบบว่าเหม็นหึ่งกับบ้าแบบเหม็นแบบ
ใช่เหรอ เกี่ยวอะไรกับแมงวันวะ
อย่างเงี้ยเออแมลงวันมันจะเหม็นหึ่งเว้ยแล้วแบบไฟอ่ะเออเราทำมีภารกิจก็คือเอาแมลงวันไปซอมบี้อืม
เนี่ยนะ
อืมมันเนี่ยไปฆ่าซอมบี้เว้ยใช่แล้วคลิปเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยเว้ยทุกคนเราจะทำพูดคอไก่ถึงคนทั้งคู่นะทุกคนกอไก่ขอไข่ขอขวดคอคอคนคอละคังรอเรือรอลิงยอยักษ์มอม้าวอมือนนคู่ตาโต
ย่า ขอควาย วอแหวนยอเรือมอลอสอ ตา
จีเออสารซื่อหมูดิ้วอาจิวฉือ
ตูชีแมวปีตือ
one two three four five six seven eight nine ten
ไปดูมันเลย
เย้ นี่นะครับผมเราจะมารีวิวต้นปาล์มของฉันนะจ๊ะนี่นะเนี่ยเป็นต้นปาล์มของฉันนะเว้ยมึงดูดิ
อะไร
เราจะทำการรีวิวกันเว้ยก่อนจะปลาไหลเค็มอ่ะ การเธอทำปลาไหลเค็มได้อ่ะต้องมีหนอนอยู่
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมูแฮมสเตอร์ แล้วก็มีปลาคาบาเคโด
อาริมัง
แล้วก็ปลาโชบาคาโด แล้วก็อาคีมาคาเดแล้วก็มาเรื่องแสงกับคาแล้วก็หมึกชักโครปกิโครก็ปลาซิกโชมาแล้วก็ปลาแซลมอนมาคาเดลแล้วก็ปลาบักโปคาเดล
อ่า
แล้วก็บักโกโคมาคาคอต
อ่า
แล้วก็อาชิงคูดิเฟลคา ลาเคลเออประมาณนี้เว้ยการที่เราจะเปิดงานได้อะเราจะอัญเชิญ Herobrine แล้วกันนะทุกคน การที่เราจะอัญเชิญ Herobrine ต้องมีอุปกรณ์ตามนี้ด้วยมากูทำตามมาตามมา
ได้เลย
การอัญเชิญ Herobrine อ่ะมาครับมันได้หลุดหลุดในแบบช่องทางอีสปอร์ตอ่ะ มันหลุดมาการทำประตูมาประตู
ใช่เหรอ
Herobrine อ่ะ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไหน
no crack นี่อ่ะช่วงฮาโลวีนอ่ะมันจะมีปล่อยอย่างนี้มาต้องเอาโซแบบโซอย่างเงี้ยโซแบบเออมาทำอย่างงี้ไปใช่ใช่แล้วก็แบบ
ตัวซอย
เฮิบเฮิบไม่ใช่แล้วก็เฮิบอย่างงี้ทำเหมือน Herobrine อ่ะพวกแบบไม้กางเขนอ่ะที่กันอ่ะเออแล้วก็เฮิบอย่างงี้ไปทุกคนเป็นไม้กางเขนแล้วก็เอา
เห็น นั่นไหนฮีโร่บาย
ไม่ยังไม่ไม่เสร็จไงแล้วก็เอาฟักทองเรืองแสงไว้ตรงนี้สองอัน
อ๋อ
ฟักทองเรืองแสงสองอันแล้วก็
สองอัน
redstone torch ตรงนี้ เฮิบสองอัน
อ่า
redstone torch เสร็จปุ๊บก็ปรับปรับตรงนี้เราต้องรีบสร้างให้ไวนะเว้ยการที่เราจะสร้างอันเนี้ย
อือฮึ
มันจะต้องพอดีไงใช่ แล้วก็เออเป็น redstone ตรงนี้เว้ย ตรงตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มีอันนี้เฮ้บนี่ไงคือปุ๊บมันจะแบบมันจะเปิดเองเว้ย นี่เอานี้มาไปตรงนี้เป็นไม่ไม่ไม่จะเป็นตั้งสีเอ้ยมันจะเป็นตั้งสีนี้ก็ได้เอาสีแบบปิดได้อะ
สีอะไร อ๋อ
เออส่วนนี้ก็ปรับมันปิดได้พอ นี่อย่างนี้เลย อันที่เราทำได้อะประมาณนี้เลยเว้ยทุกคนนี่ประมาณนี้เลยแต่ว่ายังไม่เสร็จนะมีด้วยเว้ยมันต้องมีซอมบี้มันเหมือนเป็น Easter egg อะ
อ่า แล้วต้องเอาแมงวันตอมไหม
แมงวันยังไม่ต้องมีเว้ยเพราะมันมันมันทำได้โดยไม่ต้องลง mod เว้ยอันเนี้ย นี่มีอันนี้ด้วยดอกไม้เขาเรียกว่าอะไรโซอะโซ
อ่า Wither Wither
คอมอะอืม
เออ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นั่นอะนี่ไง torch torch แบบ soul torch อะเออ soul torch เอ้ยจำผิดตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็น
อ่าโซทัส
soul torch เว้ยตรงเนี้ยไม่ใช่ redstone
อ๋อ
ประมาณนี้เว้ยทุกคนแล้วก็อาจจะมี มีเออเขาเรียกว่าอะไรวะ item frame เว้ย item frame แล้วก็หัวหัว Wither อ่ะเออหัว Wither ตรงนี้ปั๊บแล้วก็ปั๊บอย่างนี้เออนี่ประมาณนี้เลยมันต้องใช้หัวทั้งหมดสี่สี่ด้านเว้ย
อ่าฮะ เฮ้ยเอาว่ะ
ที่กูไปดูมาใช้หัวสี่ด้านเลยเว้ย เฮ้บประมาณนี้ เฮ้บสี่ด้านเฮ้บนี่ไง
เออ
หัวสี่ด้านเสร็จปุ๊บเราต้อง เอ่อมีมี ที เอ็น ที เว้ยมี ที เอ็น ที เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที เอ็น ที อยู่อยู่ อยู่ใต้พื้นมั้งเอออยู่ใต้พื้นใช่ทุกคนจำได้อยู่ใต้พื้นเว้ย อยู่ใต้พื้นเสร็จปุ๊บนี่เฮ้บเฮ้บประมาณนี้เลยมีอันเดียวนะเราจะอัญเชิญโดยการแบบว่า เป็น Herobrine อ่ะมันต้องมีไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่า netherrack คุ้มๆตรงนี้ก่อน
นี่เท่าไหร่
ใช่แล้วนี่ก็ประมาณนี้เออประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีใส่ใส่ไฟนี้เว้ยทุกคนใช่ใช่ใส่ไฟนี้เลยใส่ไฟนี้เลย redstone lamp อืมคือ redstone lamp เว้ยทุกคนแล้วก็มี redstone ตรงนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มต้องเจาะมาประมาณประมาณนี้ก็ได้ระยะประมาณเนี้ยไม่ไม่ fix ว่าต้องเป็นเท่าไหร่แต่ห่างประมาณเนี้ยเออสิบบล็อกก็ได้เออประมาณห้าหกบล็อกอะไรเงี้ย จะได้ประมาณนี้เลยเว้ยแล้วก็เราจะเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
อือฮึ
เนี่ยเราต้องรอตอนกลางคืนอ่ะ นี่ต้องปรับไปตอนกลางคืนเว้ย
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันมันจะระเบิดเปล่านี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ต้องปึ๊บอย่างนี้ก่อนมันจะได้ไม่ระเบิดก่อนนี่ไง
อ่ะ
นี่ไงเออพอตอนกลางคืนเสร็จปุ๊บมันจะนี่ไงระเบิดใช่ไหมล่ะ แล้วมันจะวงวงจรเออมันจะมี
แล้วมันจะมี Herobrine
Herobrine มามันฟ้ามันจะผ่าเต็มเลยเว้ยฟ้าจะผ่าเต็มเลย ประมาณนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เออใช่ใช่แล้วก็เออ
ใช่เหรอ
เราต้องอันนี้ด้วยเว้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอของของอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะวัดของอันนั้นน่ะ สักอย่างนึงอ่ะกูจำชื่อไม่ได้มึงจำได้ปะอันนั้นน่ะ เอ่ออะไรวะมึงลองลองพูดมาดิสักชื่อหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ อ่าซิงโก้
อันนั้นอ่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นบล็อก Minecraft ดิบล็อกใน Minecraft อ่ะคือเราบล็อกอะไรนะ
อ๋อไอไอนี่ป่ะไอนี่ป่ะไอบล็อกบล็อกบล็อกเพชรป่ะบล็อกเพชรป่ะ
เออว่ะเออใช่ใช่บล็อกเพชรบล็อกเพชร
เออเออ
เพิ่มเพิ่มบล็อกเพชรอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องบนหัวมันเนี่ยทุกคน มันเหมือนจะเป็นมันเอาไปแบบมันต้องแบบปรับสภาพสภาพอากาศเป็นตอนฝนตกเลยมันฝนมันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมาผ่าตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรตรงเพชรอ่ะ
อ่า
ใช่เราต้องเอาอันนี้มาด้วยเอ่ออะไรนะไอคอร์ดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะที่นำสายฟ้าล่อฟ้า
อ่าตัวตัวล่อฟ้าสายล่อฟ้า
มันมีปะ เวอร์ชันนี้
ยังไม่มีมั้ง
เออเวอร์ชันนี้ไม่ใช่ว่ะทุกคนผมจำผิดผมจำผิดเวอร์ชันทุกคน มันเหมือนต้องเอาใช่มันเอาต้องเอา
อ๋อมีสองเวอร์ชัน
เออประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันจะผ่าอีกทุกคนแล้วต้องแบบอาจจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีตัวนำสายฟ้าไงทุกคนใช่ประมาณนี้เลยทุกคนก็เดี๋ยวทำการอัญเชิญเลยไหมบอสเราต้องปรับไปตอนกลางคืนเว้ยปรับตอนกลางคืนเด้อปรับตอนกลางคืนดูทำ
ได้เลย
set night ดู ได้เลยอันนี้คือได้เลยเว้ย ถ้าจะให้ดีอ่ะต้องเอาซอมบี้มาตรงนี้ละ
ปรับ
เพิ่มเพิ่มเหมือนบูชา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออใช่ใช่ต้องยืนยืนอย่างนี้เลยให้ซอมบี้มันแบบเดินผ่านอย่างเงี้ยมันจะเจ็บก่อนเว้ย
อ่า
เฮ้ยเจ็บเสร็จปุ๊บปุ๊บเออมัน เหมือนวงจรมันจะไม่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 อันนี้ว่ะทุกคนเออผมใช้ผิดผมดูผิดเว้ยทุกคนในคลิปมันต้องเป็นในนี้เว้ยบอสถอยก่อนถอยก่อน เป็นแป้นเหยียบอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะอย่าเพิ่งเหยียบนะ
ไหน
เออนี่ไงนี่ไงแล้วก็อัญเชิญบูชาเฮ้ยปึ๊บปึ๊บสามสองหนึ่ง
ป้าบ
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาว่ะ
นี่ไงไม่มีแล้วหรอก
แล้วไหน
อืม
อ้าว
ไอ้โง่หลอกมึงก็ดูไปเนาะ
เอา
ควายไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
เอา
นี่ไงฟ้าผ่าอย่างเงี้ยละมันจะมาเกิดตรงนี้ตั้งหากล่ะกูล้อเล่นนะนี่มันเกิดเกิดตรงนี้เว้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ฟ้ามันจะผ่านตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มาขุดขุดลงล่างไปเลยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
อ้าวสรุปยังไง อยู่ที่เดิม
ที พี มา เมื่อกี้ฟ้ามันผ่านตรงนี้เว้ยบอสนี่นี่มามามานี่มานี่มานี่มามา ที พี มา ที พี มาใหม่ เฮ้ย ที พี มา ที พี มาเมื่อกี้ฟ้าผ่านตรงนี้เว้ยเราต้องขุดลงไปข้างล่างเว้ยทุกคนประมาณร้อยยี่สิบห้าบล็อกอะเออประมาณร้อยยี่สิบห้าบล็อกนี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ไงทุกคนนี่เราเจอถ้ำแบบนี้เลยเว้ยเนี่ยเห็นไหมบอส มันจะเจอ
เฮ้ยโอ้โห
skeleton แบบเนี้ยเออเจอ skeleton แบบนี้เลยเราเดินไปมันจะมีไฟ นี่ไง stone spawner ทุกคนผมพามาดู stone spawner สิแหละไม่มี Herobrine หรอก อืม
อ่ะ
แต่ทีเนี้ยเราทำการแบบว่าแปลงร่างเป็นอัวอะไรนะ power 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 นะจ๊ะทุกคนพูดภาษาอังกฤษพร้อมกัน power พูดดิ
พอ
power
โอ้ย
พูดผิดอ่ะพูดใหม่ power
พอ
no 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 power
พอ
มันจะพูดคล้ายๆ power ด้วยทุกคนแต่มันจะออกเสียงแบบกระดกลิ้นอะ power power อย่างเงี้ย อ่ะลองพูดดิ
อ่า
อ่ะลองพูดดู
พอ
power อย่างงี้ดิ ลองดูลองดู
พอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
power อย่างเงี้ย power อย่างเงี้ยต้องแบบเวอร์ด้วยเวอร์ด้วยต้องเวอร์ด้วย
พอ พอ
ไม่เวอร์ไม่ว่าอย่างงี้ดิ power อย่างเงี้ยนะ
พอ
power อย่างเงี้ย power power อย่างเงี้ย
พอ
power เออแบบเหมือนแมวร้องอ่ะเหมือนแมวร้องอารมณ์เหมือนแมวร้องเหมียวอ่ะ
พอ พอ
power power เหมือนอึ่งอ่ะมึงเคยเห็นอึ่งปะ
พอ
อึ่งร้องอ่ะอึ่งอ่ะอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ย
พอ
power no no power อืม
พอ
เออเริ่มได้ละ power
พอ
เออต่อไป mango อืม
ฮะ
mango เหมือน mango อ่ะแต่เวอร์เติมเวอร์ไป
มา มา
mango
มา
mango mango อย่างเงี้ยนะ mango
มา
mango
แมว
อ่าต่อไป คาเฟโร
คาร์โอ้โหปัญญาอ่อนพูดอะไรนะ
คาเฟโรเอาคาเฟโรก่อน
ปวดลงปวดลิ้นหมด
คาเฟโรก่อน
คาร์
คาเฟโร อ่ะทุกคนทุกคนพูดตามเลยนะคาเฟโรอืม
คาร์ คาร์
อืมไอควายพูดตามทำไมอ่ะ
อืม
Thanks for watching จ้า
มา thanks for watching นะ
Thanks for watching นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะฉันอะกินข้าวหรือยังจ๊ะ แกกินข้าวหรือยังฉันถามว่าแกกินข้าวหรือยังถ้าแกไม่กินข้าวฉันจะจับบุหรี่ให้แกดูดนะจ๊ะ
โอ้ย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 
และฉันอะจะมีฟักทองให้แกเลียด้วยแหละแกชอบเลียมังกรไหมล่ะ แกชอบเลียมังกรไหม
โอ้ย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 
ฉันถามว่าแกชอบกินฟักทองไหมจ๊ะอย่าหวานฉ่ำ
ชอบชอบกินฟักทอง
แกงฟักทองอ่ะมันทำด้วยการไก่ไก่ทอดนะ ถ้าแกไม่กินไก่ทอดแล้วใครจะกิน
อ่า เป็นนาย
หืม เป็นนายหัวฟ้าใช่ไหมจ๊ะ การที่เราจะเป็นหาเฟรเคิลแล้วพะเคไปเกฮาลาเฟลโคมาได้คำมาสมังเกดึกดีดึกดึกดึกดีดึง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 แล้วก็ปึงดึงดึง
ไม่ วัด วัดดึกดือ